หลายคนเติบโตมาโดยได้รับการปลูกฝังว่า เราควรช่วยเหลือผู้อื่น หรือการเป็นคนดีจะทำให้ชีวิตเรามีความสุข แต่ในความเป็นจริงหากเราทุ่มเทให้ผู้อื่นมากเกินไปจนละเลยความต้องการของตัวเองชีวิตอาจไม่ได้ดีขึ้นกลับกันอาจจะแย่ลง เพราะเราไม่ได้ดูแลตัวเองเลย ตัวอย่างเช่น ทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานแต่สุดท้ายไม่มีใครเห็นค่า พยายามทำให้ทุกคนพอใจแต่สุดท้ายไม่มีใครพอใจจริง กลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบหรือเสียใจจึงต้องคอยทำตามที่คนอื่นต้องการ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเราอาจจะหมดพลังหมดไฟ และรู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเองเลย 2. การช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราต้องพัง บทความนี้เน้นย้ำว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิดแต่สิ่งที่ผิดคือการทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน หรือเสียสุขภาพกายและใจเพื่อให้คนอื่น มีความสุขการช่วยเหลือควรมีขอบเขต ไม่ใช่การเสียสละตัวเองทุกอย่าง ตัวอย่างพฤติกรรมที่ควรเลิกทำ ไม่กล้าปฏิเสธมักจะรับทุกคำขอแม้ตัวเองจะเหนื่อย คาดหวังว่าคนอื่นจะเห็นค่าพยายามทำดี เพื่อให้คนอื่นชอบแต่สุดท้ายอาจไม่ได้รับสิ่งที่หวัง รู้สึกผิดถ้าปฏิเสธคิดว่าถ้าไม่ช่วยแล้วตัวเองเป็นคนไม่ดี 3. ถ้ายังทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปชีวิตจะพังจริง หากเรายังปล่อยให้ตัวเองอยู่ในวังวนของการทำเพื่อคนอื่น ตลอดเวลาสุดท้ายจะเกิดผลเสียตามมา เช่น ความเครียดสะสม เพราะเราต้องคอยรับผิดชอบปัญหาของคนอื่น ทั้งที่บางเรื่องไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยทำให้เรากดดันตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เมื่อเราทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปคนอื่น อาจเคยชินกับการที่เรายอมตลอดและอาจมองข้ามความต้องการของเรา หมดไฟ เบิร์นเอาท์ เมื่อเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น จนเกินพอดีวันหนึ่งเราจะหมดแรงและไม่อยากทำอะไรเลย 4. วิธีหยุดทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น และกลับมาดูแลตัวเอง หากคุณรู้สึกว่ากำลังทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป นี่คือแนวทางที่จะช่วยให้คุณกลับมารักตัวเองได้ ฝึกพูดคำว่า ไม่ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องผิด คนที่รักเราจะเข้าใจว่า เราก็มีขีดจำกัดของตัวเอง ให้เวลากับตัวเองก่อน ก่อนจะตอบรับช่วยเหลือใครลองถามตัวเองว่า เรามีพลังพอไหม ถ้าเรายังไม่พร้อมก็สามารถปฏิเสธได้ เข้าใจว่าเราไม่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ คนที่รักเราอย่างแท้จริงจะไม่ทิ้งเราเพียง เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้พวกเขาได้ ดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองก่อน นอนหลับให้เพียงพอ ใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น 5. สรุป เลิกทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นแล้วชีวิตจะดีขึ้น บทความนี้ไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนใจร้ายหรือเห็นแก่ตัวแต่ต้องการให้คุณเข้าใจว่า การช่วยเหลือคนอื่นต้องมีขอบเขต ไม่เช่นนั้นสุดท้ายคนที่ต้องทุกข์คือตัวเราเอง สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเพราะถ้าเรามีความสุขเราจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องฝืนตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นสิ่งที่จำเป็น ชีวิตต้องพังเพราะเสียสละมากเกินไป เมื่อการให้มากเกินไปกลายเป็นหายนะของชีวิต การเสียสละเป็นคุณสมบัติที่ดีคนที่รู้จักให้มักได้รับความรักความเคารพ และการยอมรับจากสังคมแต่ถ้าการเสียสละนั้นมากเกินไปจนเราลืมดูแลตัวเองสุดท้ายแล้ว อาจไม่ใช่เรื่องดีอย่างที่เราคิด หลายคนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่า ต้องทำเพื่อคนอื่น หรือต้องอดทนและเสียสละเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่าชีวิตของตัวเองเต็มไปด้วยความทุกข์ความกดดันและความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเพราะเราให้ทุกอย่างจนหมดสิ้นโดยที่ไม่มีอะไรเหลือไว้เพื่อตัวเองเลย ลองมาทบทวนดูว่าการเสียสละมากเกินไปส่งผลร้ายอย่างไรต่อชีวิต และเราจะหยุดวงจรนี้ได้อย่างไร 1. การเสียสละมากเกินไปดูเหมือนเป็นเรื่องดีแต่แท้จริงแล้วอาจเป็นกับดัก เราถูกสอนให้คิดว่าการเสียสละคือสิ่งที่ถูกต้อง ตั้งแต่เด็กเราอาจถูกสอนว่าคนดีต้องช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งวัฒนธรรมสังคมปลูกฝังว่า คนที่ดีคือคนที่ให้ เมื่อเราทำเพื่อคนอื่น เรามักได้รับคำชม ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำแบบนี้ต่อไป เมื่อเสียสละมากขึ้นเราคาดหวังว่าคนอื่นจะเห็นค่า เราหวังว่าคนอื่นจะชื่นชมและตอบแทนเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราอาจเริ่มสังเกตว่าคนอื่นกลับคาดหวังให้เราทำมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เรากลายเป็นคนที่ต้องให้โดยที่ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมา การเป็นคนดีเกินไปอาจทำให้คนอื่นเอาเปรียบเรา บางคนเริ่มเห็นว่าเรายอมให้จึงเริ่มของมากขึ้น เราถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำให้คนอื่นสบายใจขณะที่ตัวเราเองกลับเหนื่อยล้า คนบางคนอาจไม่ได้เห็นค่าเราเลยเพียงแค่ใช้ประโยชน์จากความใจดีของเรา 2. สัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังเสียสละมากเกินไปจนชีวิตกำลังพัง คุณเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา คุณรู้สึกหมดพลังหมดไฟ เพราะต้องคอยทำเพื่อคนอื่น คุณไม่ได้พักผ่อนเพียงพอเพราะต้องทำงานหรือช่วยเหลือคนอื่นตลอด คุณไม่มีเวลาสำหรับตัวเอง วันเวลาผ่านไปโดยที่คุณไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเลย ทุกอย่างในชีวิตของคุณหมุนรอบคนอื่นไม่ใช่ตัวคุณเอง คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า คุณทำเพื่อทุกคนแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่า คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครสนใจ คุณเริ่มถูกเอาเปรียบ คนอื่นเริ่มมองว่าคุณเป็นผู้ช่วยเหลือมากกว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาคาดหวังให้คุณเสียสละโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย 3. ผลลัพธ์ของการเสียสละมากเกินไป สุขภาพกายและใจพัง เมื่อคุณให้มากเกินไปจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองสุขภาพของคุณจะเริ่มแย่ลง ความเครียดสะสมอาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟ เบอร์นเอาท์ หรือโรคซึมเศร้า ความสัมพันธ์เริ่มมีปัญหา เมื่อคุณทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปคุณอาจเริ่มรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณ คุณอาจเริ่มหงุดหงิดและโกรธคนอื่น โดยไม่รู้ตัวเพราะคุณรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็นคนที่ต้องเสียสละตลอด คุณเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณอาจเคยมีความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองแต่ต้องละทิ้งมันไปเพื่อคนอื่น สุดท้ายคุณอาจกลายเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร 4. วิธีหยุดเสียสละมากเกินไปและกลับมารักตัวเอง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ คุณไม่จำเป็นต้องช่วยทุกคนในทุกเรื่อง ลองฝึกพูดว่า ขอโทษนะฉันช่วยไม่ได้ หรือตอนนี้ฉันไม่สะดวก หยุดคิดว่าคุณต้องทำให้ทุกคนพอใจ ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ บางครั้งคนอื่นอาจไม่พอใจที่คุณปฏิเสธ แต่คุณต้องยอมรับว่าคุณไม่สามารถช่วยได้ทุกเรื่อง ให้เวลากับตัวเองก่อนช่วยคนอื่น ก่อนจะช่วยใครลองถามตัวเองว่า ฉันพร้อมไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ แสดงว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน คิดถึงตัวเองก่อนบ้าง การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นสิ่งที่จำเป็น ถ้าคุณดูแลตัวเองดีคุณจะมีพลังในการช่วยเหลือคนอื่นได้ดีขึ้น สร้างขอบเขตให้ชัดเจน บอกกับคนอื่นว่า ฉันช่วยได้แค่ตรงนี้ ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าคุณต้องปกป้องเวลาของตัวเอง 5. สรุป อย่าปล่อยให้ชีวิตพัง เพราะการเสียสละที่มากเกินไป การให้เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องมีขอบเขต ถ้าคุณให้มากเกินไปจนลืมตัวเองสุดท้ายแล้ว ชีวิตของคุณอาจพัง เพราะไม่มีอะไรเหลือให้ตัวเองเลย อย่ากลัวที่จะดูแลตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณแข็งแรงทั้งกายและใจคุณจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างแท้จริง คุณมีค่าในตัวเองไม่ใช่เพราะคุณทำเพื่อคนอื่นแต่เพราะคุณเป็นตัวของคุณเอง วิธีเอาคืนคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ โดยไม่ต้องทำร้ายตัวเอง เมื่อคุณทำดีให้ใครบางคนแต่กลับไม่ได้รับความเคารพหรือเห็นคุณค่าจากพวกเขาคุณอาจรู้สึกโกรธเสียใจหรือผิดหวังแต่อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาทำลายตัวคุณเองทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่การแก้แค้นแบบร้ายๆแต่เป็นการเอาคืนด้วยความสำเร็จ และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณมีค่ามากแค่ไหน 1. หยุดให้พวกเขามีอำนาจเหนือคุณ ไม่ต้องพยายามให้พวกเขาเห็นคุณค่าอีกต่อไป คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนพวกเขาก็อาจไม่เปลี่ยนใจ ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่พวกเขาอาจยิ่งมองว่าคุณไร้ค่ามากขึ้น หยุดวิ่งตามคนที่ไม่เห็นค่าในตัวคุณและหันมาสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ตัดการพึ่งพาไม่ต้องรอให้พวกเขายอมรับ ถ้าคุณเคยต้องพึ่งพาพวกเขาเช่น เรื่องอารมณ์การยอมรับหรือแม้แต่เรื่องเงินลองลดการพึ่งพานั้นลง เมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณอยู่ได้ โดยไม่ต้องการพวกเขาพวกเขาจะเริ่มรู้สึกถึงคุณค่าที่เสียไป 2. ทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน อย่าปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของพวกเขาทำให้คุณหมดกำลังใจ ใช้ความโกรธหรือความเสียใจเป็นพลังในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ลงทุนในตัวเอง พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตทั้งในชีวิตและอาชีพ ดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองออกกำลังกายเปลี่ยนลุคสร้างความมั่นใจ ประสบความสำเร็จให้พวกเขาเห็น ถ้าคนเหล่านั้นเคยมองข้ามคุณในที่ทำงานพิสูจน์ตัวเองด้วยความสำเร็จ ถ้าพวกเขาเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนที่ดูถูกคุณจงมีชีวิตที่ดีจนพวกเขาต้องรู้สึกเสียดาย 3. ตัดพวกเขาออกจากชีวิต ให้พวกเขาเสียใจเอง ไม่ต้องสนใจไม่ต้องโต้ตอบ ถ้าคุณพยายามตอบโต้หรือเอาคืนพวกเขาอาจรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพลต่อคุณอยู่ วิธีที่ดีที่สุดคือการเพิกเฉย และปล่อยให้พวกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้สนใจอีกต่อไป ลบพวกเขาออกจากโลกของคุณ เลิกติดตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดียไม่ต้องส่องไม่ต้องคิดถึง หยุดพูดถึงพวกเขาให้ใครฟัง เพราะการพูดถึงพวกเขาคือการให้พวกเขายังมีบทบาทในชีวิตคุณ สร้างวงสังคมใหม่ที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ใช้เวลากับคนที่รักและเคารพคุณจริง ฮ่าฮ่า คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่สมควรอยู่ในชีวิตคุณ 4. ทำให้พวกเขาเสียดายโดยไม่ต้องพยายาม ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่มีอะไร เอาคืน คนที่ไม่เห็นค่าคุณได้ดีไปกว่าการที่คุณมีความสุขโดยไม่ต้องมีพวกเขา เมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณไปได้ดี โดยไม่มีพวกเขาพวกเขาจะเริ่มรู้สึกผิด ให้พวกเขาเป็นแค่อดีต แทนที่จะเสียเวลาอธิบายหรือเรียกร้องความยุติธรรม ปล่อยให้พวกเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอดีต เมื่อพวกเขารู้ว่าคุณก้าวไปข้างหน้าได้ โดยไม่ต้องสนใจพวกเขามันคือการเอาคืนที่ดีที่สุด 5. สรุป เอาคืนโดยการก้าวไปข้างหน้า การเอาคืนที่ดีที่สุดไม่ใช่การทำร้ายหรือแก้แค้นแต่เป็นการทำให้ตัวเองดีขึ้น หยุดให้พวกเขามีอำนาจเหนือความรู้สึกของคุณ พัฒนาตัวเองจนพวกเขาต้องเสียดาย ตัดพวกเขาออกจากชีวิตและไม่ต้องแคร์อีกต่อไป ใช้ชีวิตให้มีความสุขจนพวกเขารู้สึกผิดเอง เมื่อคุณมีความสุขและประสบความสำเร็จคนที่ไม่เห็นค่าคุณจะรู้สึกเสียดายเอง